หลายคนคงจะคุ้นกับเทศกาลน้ำแข็งที่ hokkaido แบบนี้ ที่เอาก้อนน้ำแข็งมาเรียงต่อกันแบบสวยงาม หรือจะสร้างตุ๊กตาน่ารักจากหิมะ แต่ที่นี่เขามีการสร้างประติมากรรมน้ำแข็งที่บอกเลยว่าใช้ความตั้งใจตามแบบฉบับญี่ปุ่นแท้ นั่นก็คือเทคนิคการสร้างแบบเฮียวบากุ โดยใช้การพ่นละอองน้ำในอากาศที่หนาวเย็นติดลบ ลงบนก้านไม้และตาข่าย เพื่อให้น้ำเกาะและแข็งตัวกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็งที่สวยอลังการ โดยเทคนิคนี้ต้องใช้ความอดทนมาก แต่ละชิ้นใช้เวลาถึง สอง เดือนเต็มๆในการสร้างเลยค่ะ และต้องทำทีละชั้น จนได้มาเป็นประติมากรรมน้ำแข็งที่มนุษย์กับธรรมชาติ สร้างสรรค์ออกมาแบบขนานแท้เลย โดยเทศกาลที่น่าสนใจและดังมากในการเที่ยวโซน hokkaido ซัปโปโร ซึ่งในญี่ปุ่นงานที่ใหญ่ๆ จะมีอยู่ไม่กี่ที่ แอดมินขอแนะนำสองที่นี้ เพราะเขาสร้างประติมากรรมน้ำแข็งได้แบบอลังการสุดๆ ที่แรกก็คืองานเทศกาลที่ Lake Shikotsu Ice Festival ที่ทะเลสาบชิโกสึเขาจะใช้น้ำจากทะเลสาบชิโกสึขึ้นมาทำประติมากรรมน้ำแข็ง และอีกที่คือโซอุนเคียว Ice Festival สองที่นี้ถือเป็นเทศกาลน้ำแข็งที่ห้ามพลาด เมื่อมาเที่ยวเส้นทาง hokkaido ในช่วงฤดูหนาวนี้เลยนะคะ สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้เป็นไอเดียเที่ยว และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา สนใจเที่ยว hokkaido หน้าหนาวนี้ ทักเรามาได้เลยที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก